พี่หาน้อง
จ้าเออ
นี่คือหัวหน้าผู้นำทีมงานเหลียวไปวังหันเกียบแม่นบ่เห็นยุคไก่หลาย เสียงปรบมือดังๆให้หัวหน้าผู้นำทีมงานน้องใหม่เมืองชุมแพ เออเว้าเรียนซื่อๆก็จะไปเฮ็ดทางคือเพิ่น
เบิดคำสิเว้านั่งกองเขาแล้วอยู่ข้างลูก
เออ ไปนั่งหาสแต็กติกล้องเขาอ่ะ
หิวเขา
เพ่งเขาก็บ่ได้ร้องว่าจังสั้น
ว่าให้ดีๆกันนะพี่
เว้าหยอกซื่อๆว่าวันไหนเป็นอันนั้น
จ้ะเออ
เดี๋ยวสิรายงานต่อให้นี่คือหัวหน้าสาวผู้นำทีมงานคอนเสิร์ตร่วมสมัยเสียงปรบมือดังๆให้สาวหีใหญ่ใหม่พัชรี ถือใจไป
ถือใจแล้ว
เออ
ถือใจหลายก่อนไปหนามาหลังทายลูกน้ำพี่น้ำนองชะก่อน
ถ่ายรูป
เออถ่ายเก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์50 ปี20 ปีเศร้าดังแล้ว
ฮะ
50 ปี20 ปีขึ้นหนา
ขึ้นหลัง
เออ
ไปนา
ไปหนามันนี่เศร้าดังแล้วปฏิว่าโอ้บ่ไปเบิ่งดอกอีแม่พัชรีมันมาเล่นอยู่บ้านเฮาแต่กี้
เออคนกลับไปหลายคือเก่าหลานเจ้าฮอดปานนั้นแล้ว
ไปสั่ง
คันเขาตาย มันสิไปซอยหลายอยู่
ทุกคนชูมือสูงสูงแป๊บซี่อะอยากชี่
แหน่
กินแค่
แหน่ไปกินให้หยัง
ขอบคุณ
แล้วแล้ว
โอ้คนไหลตัวนี้
หลายเหรอน้องงานฟรีไหม
เออจะเบาเอ้าขอให้พี่น้องเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ
เออ ตี 2
อ๋อตี 2บอก
เจ้าของยังเดี๋ยวออกอีกซี่เทียผุดออกมาหาพี่หาน้อง
คุยออกดูเถอะ
เอาออกดูกันที่เป็นอย่างวงเจ้าของหัวหน้าบ่ร้องหมาติสิร้อง
เอา